สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาเจอสมุนไพรในป่านะครับหลายๆคนต้องได้เคยกินแน่ๆเพราะเขาเป็นทั้งเครื่องเทศเป็นทั้งสมุนไพรนะครับสมุนไพรของเราวันนี้ก็คือต้นอบเชยครับวันนี้เรามาเจอต้นอบเชยไทยนะครับแล้วก็อบเชยญวนอยู่ในป่าเดียวกันเลยแต่ก็ต้องระวังครับในการเดินเพราะว่าเราเจองูไปหลายตัวแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าต้นอบเชยไทยเป็นยังไงลักษณะพิเศษเขาเป็นยังไงบ้างครับไปดูกันเลย ส่วนที่ใช้ส่วนใหญ่ก็เป็นเปลือกมีสรรพคุณทางยาเยอะที่สุดแต่ใบของเขาก็กลิ่นหอมครับคุณผู้ชมเวลาเราเดินไปในป่าสามารถดมใบเขาได้เลยครับช่วยแก้อาการวิงเวียนได้เหมือนกันสรรพคุณของเขาครับในตำราไทยจะใช้เปลือกต้นต้มน้ำดื่มแก้ตับอักเสบอาหารไม่ย่อยแก้ท้องเสียลำไส้อักเสบหรือลำไส้ทำงานผิดปกติช่วยขับพยาธิช่วยบำรุงจิตใจก็คือทำให้สดชื่นขึ้นนะครับดื่มแล้วสดชื่นกินแล้วสดชื่นขึ้นแก้อ่อนเพลียผายลมบำรุงธาตุแก้บิดแก้ลมอัณฑพฤกษ์แก้ไข้สันนิบาตปรุงเป็นยานัดแก้ปวดหัวได้ด้วยรับประทานสำหรับคนที่มีอาการเบื่ออาหารได้ด้วยครับสำหรับคนที่มีอาการจุกเสียดแน่นท้องท้องอืดท้องเฟ้อก็ให้ใช้เปลือกของเขานี่แหละครับคุณผู้ชมไปต้มดื่มได้เลยสังเกตนะครับในตำราที่เป็นยาหอมจะมีอบเชยเป็นส่วนประกอบอยู่ด้วยครับกลิ่นของเขาจะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยจะอยู่ในยาหอมนะครับมีกลิ่นหอมมากสรรพคุณของเขายังแก้ปวดประจำเดือนแก้ไข้แก้ไอแก้ลำไส้อักเสบแก้คลื่นเหียนอาเจียนแก้ปวดประจำเดือนมีสรรพคุณในการห้ามเลือดวิธีทำเอามาบดเป็นผงแล้วก็โรยได้เลยเอามาสมานแผลก็ได้ส่วนคนที่ปวดประจำเดือนก็ให้เอาไปต้มน้ำดื่มอบเชยแห้งเราใช้สักประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะครับต่อน้ำหนึ่งลิตรต้มสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีเคี่ยวไฟอ่อนๆในตำรับยาไทยก็มีในพิกัดตรีธาตุพิกัดตรีทิพยรสพิกัดจตุวาตผลแล้วก็พิกัดทศกุลาผลครับส่วนใหญ่ก็เป็นยาบำรุงกำลังแก้อัมพฤกษ์อัมพาตบำรุงดวงใจให้แช่มชื่นแล้วก็แก้ไข้สำหรับคนที่อยากบำรุงธาตุอยากผายลมทำให้ตับปอดเป็นปกติแก้ลมกองเสมหะบำรุงโลหิตใช้ตำรับยาพวกนี้ได้เลยครับส่วนคนที่เป็นไอเป็นเสมหะนะครับช่วงนี้อากาศหนาวก็ให้ใช้อบเชยนี่แหละคุณผู้ชมไปกินแก้ไอแก้เสมหะได้เพราะว่าเขาจะมีฤทธิ์ในการขับเสมหะด้วยครับนอกจากนี้ทางเภสัชวิทยานะครับยังมีสรรพคุณในการต้านเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยครับแก้อาการออกซิเดชัน ต้านมะเร็งเม็ดเลือดขาว ลดความดัน ลดการหดเกร็งของหลอดลม ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ แล้วก็ช่วยเรื่องโรคกระเพาะอาหารให้หายได้ดีขึ้น แล้วก็มีฤทธิ์ในการต้านมะเร็งด้วยนะครับ ใกล้ๆกันก็จะเป็นต้นอบเชยญวนครับ นี่ครับ สวยมากๆเลย ใบคล้ายๆกันครับ แต่ใบอบเชยญวนใบเขาจะแบนหน่อย แล้วก็มีตัวหนึ่งที่เป็นใบแบนเหมือนกัน แต่ปลายใบอ่อนๆของเขาจะเป็นสีแดง อันนั้นคืออบเชยเทศนะครับ เรามาดูอบเชยญวนกันก่อนดีกว่า ก่อนจะจากกันนะครับ มาดูก่อน มาดูใบชัดๆครับ อันนี้คือยอดอ่อนของเขานะ อบเชยญวนลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นใบแก่หน่อย ลงมาข้างล่าง ใบเหมือนกันไหม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม สำหรับอบเชย ทั้งอบเชยญวน ทั้งอบเชยไทยนะครับ จะปลูกไว้หรือว่ามาเก็บตามธรรมชาติก็ได้ครับ ผมคงเดินเข้าไปเยอะมากไม่ได้ครับ เดี๋ยวหลงป่า เดี๋ยวจะเดือดร้อนคนอื่นแทน เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากไปด้วยครับ สมุนไพร ถ้าจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพร ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้มา JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับ กับต้นอบเชยของเราครับ สวัสดีครับ